เอาครับปล่อยตัวยกที่สี่ครับผมตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสองต่อหนึ่ง เอาแล้วครับ เพชรกันตังฝ่ายแดงซามูไรฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับลุยแล้วครับเจ้าสามวยเตะซ้าย ตี เอาครับ ตีเอาซามูไรคีบแล้วตี ตีโอ้ยเอาอะไรขึ้นคอแล้วฝ่ายน้ำเงินซามูไร ตีโอ้ย ตีโอ้ย เอาตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบห้าต่อสี่เท่านั้นเองครับลดลงมาแล้วซามูไรฟัน เอาหอแล้วฝ่ายน้ำเงินตีบิดมาโอ้ย เอาละครับ เตะซ้าย เอาละครับซามูไร ผ่าเข้าเชือกแล้วตีโอ้ย ตีโอ้ยเอาละครับ เสมอในเสมอกันก็ตอนนี้เอาละครับมวยคู่ที่สอง เพชรกันตังฝ่ายแดงซามูไรฝ่ายน้ำเงินยิ้วมา วัดขวาเตะโอ้ย เรียงกันไปคนที่เราไปแล้วเราไปแล้ว ตี โอ้ยมาเข้าเชือกกันตีครับฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับยกที่สี่เริ่มสนุกครับพลิกมาได้เสียว เอาเพชรกันตังต่อยแล้วตัวเตะโอ้ย เอาละครับซามูไรเทคได้สวยบอกนี่ตัวรับตัว ตี เอาตีโอ้ยเอา ตีลากกันมา ตี ตีโอ้ยแทงราคาไว้ เอาละครับ โอ้ยเอาละครับเนี่ยแล้วต่อยเข้าไป แทงเข้าไปโอ้ยเอาละครับมาแล้วตอนนี้ตีโอ้ตีโอ้ย แทงราคาแล้วซามูไร เอาละครับมันแล้วตอนนี้วัดภูมิต้านทานวัดพละกำลังแล้วตอนตัวแทงซ้ายโอ้ย แทงขวาคาไว้โอ้ยเอาแล้วซามูไรแก้ได้ดีครับแทงแล้วคา เอาครับสนุกครับตอนนี้ราคาที่ฝ่ายแดงได้เปรียบสามต่อหนึ่ง เตะซ้ายเตะซ้ายโอ้ย เตะขวาโอ้ย เตะโอ้ยโอ้ยแทงคาไว้ฝ่ายน้ำเงินเอาแล้วครับ สูสีกุ๊กกี้เอาครับซามูไรจากนครศรีแทงซ้ายโอ้ยต่อยขวา แทง แทงโอ้ยขาไว้โอ้ยฟาดโอ้ยยิ้มมายิ้มมาเจ้าแทงซ้ายเอาเพชรกันตังเสียขวาง เอาละครับสนุกชิงดำแน่นอนตรงนี้ เอาละครับราคาไม่นิ่งเดินรอกันซามูไร หมดยกสี่ขึ้นห้านะครับผม เอาละครับปล่อยตัวยกที่ห้าของมวยคู่ที่สองวันนี้ฝ่ายแดงครับ ได้เปรียบสองต่อหนึ่งครับผมเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดน้ำมันซามูไร สีโอปอ เอาละครับเดินแล้วก็ฝ่ายน้ำมันเป็นรองก็ตอนนี้เจ้าซามูไร โอ้ยเอาละครับ สนุกกันตอนนี้โอ้ยอย่าแล้วโอ้ย เอาลงเอวแล้วไปตีโอ้ยตีโอ้ย เอาละครับแรกกันตอนนี้ แดงเพชรกันตังน้ำมันซามูไร โอ้ย คิดว่าตีโอ้ย เอาละครับ เอาละครับ เอาครับต่างฝ่ายต่างไม่เข้ากันตอนนี้ เอาครับต่างฝ่ายต่างไม่เข้า เอาครับเพชรกันตังก็ไม่เข้าซามูไรก็ไม่เข้า เอาละครับ เอาแล้วราคาอยู่ที่ฝ่ายแดงได้เปรียบนะครับผม เอาครับราคาที่ฝ่ายแดงครับผม วัดใจกรรมการอีกคู่คู่นี้ เอาละครับต่างฝ่ายต่างไม่เข้าครับผม อ่าหมดยกสุดท้าย ราคาที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสองต่อหนึ่งครับตอนนี้ เอาครับราคาที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสองต่อหนึ่ง เอาละครับจะไปทางไหนครับอ่าหมวดสีโอปอขึ้นมาแล้วครับเสื้อสีน้ำเงินที่มุมน้ำเงินครับผ้าขาวม้าสีแดงครับหมวดสีโอปอรองเท้าก็แดงครับผม ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าซามูไรจากนครศรีได้เปรียบสองต่อหนึ่ง อ่าสวนเลยครับชูสวน อ่าเป็นว่าฝ่ายแดงฝ่ายชนะคะแนนนะครับอ่าเจ้าเพชรกันตัง โอเคนะครับ